สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่อง ลงคลิปยังไงให้ประโยชน์สูงสุดนะคะ ลงคลิปยังไงให้ประโยชน์สูงสุด ประโยชน์สูงสุด หมายถึงได้เงินนะคะประโยชน์สูงสุดนะหมายถึงได้เงินมากที่สุดในแต่ละวันนะคะเดี๋ยวพี่จุ๋มจะบอกให้ฟังนะคะใจเย็นๆอดไว้นิดนึงนะคะอดใจไว้นิดนึงนะคะแป๊บเดียวแป๊บเดียวคืออย่างนี้ค่ะ ในวันหนึ่งเนี่ย เราก็มีเวลาเท่ากัน 24 ชั่วโมงถูกไหมคะแต่เราสามารถย่นระยะเวลาในการทำงานของเราได้นะคะย่นยังไงฮ่าฮ่าฮ่าย่นยังไง เดี๋ยวนะคะปึ๊ดหนึ่งปึ๊ดหนึ่งเดี๋ยวพี่จะเอาภาพไปใส่หลังจากลงไลฟ์แล้วนะคะจะไปทำวิดีโอไว้ เราจะไปใส่ในช่องแดงค่ะเพราะว่าวิดีโอมันลงในนี้แล้วนะคะปึ๊ดหนึ่งปึ๊ดหนึ่งนะคะอดใจนิดนะคะ แล้วจะได้เงินแบบสบายสบายเลยนะคะสบายยังไงเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งมันไปไหนล่ะกำลังดูไอ้นี่อยู่ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ พูดง่ายๆ ไม่ต้องดูก็ได้อ้าวสวัสดีค่ะไอ้อภิชาติขอบพระคุณนะคะ ยังเต่งตึงอยู่เลยฮะเนี่ยเห็นไหม <laughs> วัยทองก็ยังตึงอยู่นะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ที่กรุณามาชมนะคะ ถ้าคอมเมนต์นิดหนึ่งก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ ลงคลิปยังไงนะคะ ของเฮียนี่ไม่รู้ลงได้เปล่าเพราะมันเป็นวิดีโอนะคะ แต่ที่จุ๋มพูดเนี่ย อย่างนี้ค่ะ มันมีปัญหาอยู่ว่าวันหนึ่งจุ๋มลงไปคลิปวิดีโอน่ะ ลงไปแล้ว แล้วมันปรากฏว่ามันไม่มา มันไม่กลับมาเพราะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันไม่กลับมา จุ๋มก็ลงอีกนะคะไอ้ลงวิดีโอเดิมอะลงอีกทีเนี้ยมันก็ยังไม่มานะคะ วันนั้นลงไม่ได้สี่วิดีโอก็ลงตามกันไป มันก็ไม่มีใครมา มันจะเป็นเพราะว่าอินเทอร์เน็ต หรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ มันไม่สำคัญท่านี้จุ๋มก็กลับมาเปลี่ยนใหม่มาเซตใหม่นะคะ อย่างนี้เลยค่ะ เราตื่นมาตั้งแต่7:30ถูกไหมคะทุกๆชั่วโมงหลังจาก7:30เนี่ย ทุกๆชั่วโมงนะฮะเราจะลงภาพนิ่ง จะเป็น text post หรือภาพนิ่งก็ได้ ลองนึกดูนะ7:30นับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยจนกระทั่งเราเข้านอนเนี่ยเราจะได้ประมาณ 27 เอ้ย 21 21 ทีนี้ถ้าต้องการลงวิดีโอนะคะ เวลาไหนก็แล้ว แต่วิดีโอนี่มันจะโพสต์ล่วงหน้าไม่ได้ มันจะโพสต์ล่วงหน้าได้เฉพาะภาพนิ่งกับ text post ไอ้ภาพนิ่งกับ text post เนี่ยเราทำไว้เลยเป็นตัน ไม่ถึงกับตันอะทำไว้สัก12อัน10 24อันอะไรเงี้ยต่อวัน นะคะทำไว้เลย พอถึง7 โมงครึ่งปุ๊บเราโพสต์ล่วงหน้าใช่ไหมคะ เราก็ใส่ไปเลย นะใส่ไปคลิปสองคลิปนะคะมันก็ผ่านไป2 ชั่วโมงแล้วถูกไหมพอชั่วโมงที่สามเราเว้นไว้2 ชั่วโมงค่ะสำหรับวิดีโอเนี่ย Facebook จะใช้เวลา ในการโพสต์แล้วก็ให้คนเข้ามาดูเนี่ย นานประมาณ2 ชั่วโมง เพราะตอนนี้เขาเช็ค copyright ด้วย เฮียไปเช็คหรือยังคะ copyright ที่เขาไปเช็ค copyright ของเราอะนะคะสำหรับคนอื่นนะก็ได้ น้องๆคนอื่น เวลาเราทำวิดีโอเนี่ยเขาจะมีการเช็ค copyright ทำ reel เขาก็เช็ค copyright ด้วย เพราะตอนนี้มันจะใช้เวลานานขึ้นนะคะ ทีนี้พอเราโพส text post โพส text post ล่วงหน้าไปเนี่ย จุ๋มโพสครั้งหนึ่งประมาณ6-7โพสอะนะหกเจ็ดโพสทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงพอถึงเวลาประมาณคือเราไปดูนะคะเวลาไหนที่เพื่อนเราเข้ามาเยอะ เราก็ไปลงวิดีโอไว้อย่างช่วงเนี้ย คนจะเริ่มเข้ามาแล้วตื่นนอนกันแล้ว หรือว่าทำงานไปแล้วพอมีเวลาว่างตอนเที่ยงตอนบ่าย หรือว่าตอน6 โมงกินข้าวเสร็จ7 โมง 2 ทุ่มอะไรเงี้ย ช่วงเนี้ยคนจะมีเวลาเมืองไทยนะฮะ ทีนี้คนที่อังกฤษในตอนดึก ๆเขาก็โพสต์กันอยู่แล้ว ไม่มีปัญหา เราเน้นคนเมืองไทย เพราะว่าแฟนเราอยู่เมืองไทย <laughs> ใช่ไหมอ้ายแฟนเราอยู่เมืองไทย <laughs> นะคะทีนี้ อะพอถึงนะ7 โมงครึ่ง 8 โมงครึ่งเราลงไปสองโพสต์แล้วถูกไหมฮะ text post 7 โมงครึ่ง 8 โมงครึ่ง 9 โมงครึ่งกับ 10 โมงครึ่งเราเว้นไว้ เรามาลงอย่างเงี้ยค่ะ มาลงไลฟ์วิดีโออย่างเงี้ย นะคะเรามาลงไลฟ์วิดีโอ แล้ว Facebook จะมีเวลา ทำเช็ค เช็คเอาเข้าคิวอะค่ะ เอาเข้าคิว เพราะว่าคนเยอะ คนทำ คลิปตอนนี้เยอะมากนะคะ ก็มาเข้าคิว แล้วก็มาเช็ค copyright ใช้เวลานานประมาณ2 ชั่วโมงนะคะให้เสร็จสรรพ ถ้าเราโพสต์ไอวิดีโออัดเข้าไปอีก อัดเข้าไปอีก ในช่วงถ้า ไม่ห่างกว่า2 ชั่วโมงเนี่ย มันจะเป็นการเขาเรียกอะไร bottleneck จะเป็น traffic jam อะค่ะ มันจะเหมือนกับไอ้คอขวดน้ำอะ ขวดน้ำเนี่ยมันมีขวดใช่ไหมฮะ แล้วมันก็มีคอมันนิดเดียว พอ traffic มันมาถึงไอ้คอไอ้ตรงช่วงเยอะๆมันก็ไหลได้ พอมาถึงตรงคอขวดเนี่ย ท่อมันเล็กลงอะค่ะ มันก็ช้า แล้วมันก็มาไม่ถึง ยิ่งเรา อัดวิดีโอใส่เข้าไปอีกวิดีโอเดียวกันอะอัดเข้าไปอีก มันก็แน่นเลย มันก็ไปไม่ถูกเลย <laughs> เพราะฉะนั้น ถ้า เรา พี่เฮียอยากมาไหมคะ อยากเข้ามาในแคมราไหมคะ ถ้าอยากเข้ามาเดี๋ยวจะเอาเข้ามานะ เอาป่ะ ลองมา ลองมา เดี๋ยวลองเชิญนะฮะ เดี๋ยวลองเชิญนะฮะ ลอง มานะคุยกันนิดเดียว นะคะ แล้วเฮียจะออกกลับออกก็ได้ หรือเฮียจะไม่เข้าก็ได้ก็แล้วแต่นะฮะลองเล่นกันดูนะคะเขาเรียกว่าระบบนี้เขาเป็นระบบ collaboration นะคะ จะมีความสำคัญกับช่องเรามาก เพราะว่าช่องเรามีเพื่อนที่มาช่วยกันทำนู่นทำนี่ทำนั่น แล้วเราก็จะมีความสุข คือจุ๋มเชิญเฮียไปแล้วนะคะ add เฮียไปแล้ว ถ้าเฮียอยากลองเข้ามาก็ได้ จุ๋มเคยทำอันนี้มาแล้วตั้ง10 ปีที่แล้วนะคะ10 ปีที่แล้วจุ๋มทำมาแล้วจุ๋มเชิญเพื่อนมาแล้วเพื่อนเราก็มาคุยกันนะฮะ มาคุยกัน ทีนี้มันตั้งแต่จุ๋ม ก่อนจุ๋มป่วยนะคะ อันนี้จุ๋มหายแล้วค่ะ ตอนนี้แข็งแรงเดี๋ยววันนี้ต้อง วิ่งขึ้นวิ่งลง ดึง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 ไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ก็บอกให้ฟังนะฮะ ในวันหนึ่งเนี่ย เราจะสามารถลงได้ถึง21คลิป แล้วเงินมัน จะไปไหนอ่ะ เงินก็จะมาถูกไหม ถ้าเราลงได้ถึง21คลิปอะลองนึกดิเงินก็เข้ามาปุ๊บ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  คุณนอนอยู่นะดูไม่พูดให้ฟังนะพี่อภิชาติ ถ้าคุณนอนอยู่เนี่ย ขณะคุณนอนนะคุณก็ลงคลิปไปเพราะอะไรรู้ไหม เออเนี่ยได้ไอเดียนะคุยกับเฮียเนี่ยได้ไอเดีย คุยกับไอ้เนี่ยได้ไอเดีย คือตอนที่คุณนอนนะคุณก็สามารถลงโพสต์ได้ จริง ๆ ค่ะ คุณสามารถลงโพสต์ text post แล้วก็ ภาพนิ่งได้ แล้วพอตื่นขึ้นมาเราค่อยมาเติมไอ้พวกแฮชแท็ก คือ ขณะที่นอนนะเงินก็เข้าอีก เพราะอะไรรู้ไหมขณะที่จุ๋มนอนเนี่ย เมืองไทยกำลังทำงานกันคลึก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 นะฮะไอตอนเงินก็เข้ากระเป๋าเราได้นะ เพราะฉะนั้นโอ้โหได้ไอเดียเลยค่ะ คุยกับเฮียเนี่ย ถึงว่าเวลานอนก็ได้เงินหมื่นตื่นก็ได้เงินแสนนอนเงยืนแหงนหน้าก็ได้เงินล้าน ขณะที่นอนเนี่ยพอเราใส่โพสต์เข้าไปเนี่ยโพสต์เราก็จะลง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 ไปใช่ไหมเพื่อนก็จะมาเห็น เพื่อนก็จะมาคลิก เรายังไม่ต้องใส่แฮชแท็กก็ได้นะฮะ หรือว่าถ้าเราตื่นไปห้องน้ำก็มาใส่แฮชแท็กซะหน่อย <laughs> เยี่ยมเลยค่ะ เนี่ยโอ้โหเห็นไหมคะว่าวันหนึ่งเนี่ย ถ้าเฮียลงลงลงนะเฮียทำเพลงถูกไหมคะเฮียทำเพลงไอ้ทำเพลงนะคะทำเพลงไอ้อภิชาติอุปชาน่ารักมากใครยังไม่เป็นแฟนเออไม่ใช่ ใครยังไม่เป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนซะนะคะ คืออย่างนี้ค่ะอ้ายลงเพลงอยู่ใช่ไหมคะอ้ายจะต้องมาคอยคุมถูกไหม หรือคุมหรือไม่คุมก็แล้วแต่ของอ้ายอ่ะต้องมาลงเรื่อยๆเรื่อยๆแต่อ้ายเนี่ยบวกภาพนิ่งเข้าไปนะฮะอ้ายจะลงเท่าไหร่ล่ะอ้ายลงไปทุกชั่วโมงเลยค่ะภาพนิ่งเนี่ยลงไปทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงถ้าเริ่ม 7:30 ก็เป็น 8:30 9:30 10:30แล้วถ้าอ้ายอยากจะลงวิดีโอยาวก็เว้นไว้2 ชั่วโมง Facebook จะมีเวลาและไอ้ช่วงนี้เราก็ไม่เติมอะไร และขณะที่เรานะนี่นะพูดให้ฟังขณะที่เราบางทีวันไหนเราว่างงานเนี่ยที่เราลงไว้1 ชั่วโมง1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงใช่ไหมห่างๆกัน1 ชั่วโมงไอ้ระหว่าง1 ชั่วโมงเดี๋ยวผ่านไป30 นาทีเราลงได้อีกคลิปด้วยภาพนิ่งกับ text โอ้โหอย่างนี้โอ้ได้ไอเดียละค่ะให้อย่างนี้เงินเข้าไม่หยุดอยู่เฉยๆ เงินเข้าไม่หยุดค่ะ นะ เพราะว่าไอเนี่ยสำคัญมากเลยโพสต์ล่วงหน้าเนี่ยไปดูนะคะตรงไอ้ตรงช่องคุณคิดอะไรอยู่นะคะ ลงเป็นโพสต์ในอนาคต advance ลงล่วงหน้าตั้งเวลาได้โอ้ Stay alive แล้วเงินจะเข้าเพียบโอเคค่ะเฮียมีคำถามอะไรไหมคะ อ้ายมีคำถามอะไรไหมคะอ้ายอภิชาติ อันไหน ลองเชิญคุณอภิชาติสิเรามาเล่นกันนะเราลองมาเล่นกันนะคะเดี๋ยว เมื่อกี้เห็นอีกคนหนึ่งฮะอีกคนหนึ่งใครคะเมื่อกี้เห็นแวบๆค่ะ นะคะเห็นแวบๆใครเอ่ย อันไหนเชิญคุณทองสรีนะคะใจคลาง ใจคลางใจคลางถูกไหมฮะ ลองดูนะคะมาไหมฮะจะเข้าไหมฮะ ถ้าเข้าก็เข้าไม่เข้าเดี๋ยวจะปิดแล้วนะ นะคะยังไงช่วยคอมเมนต์เล็กน้อยนะคะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะแล้วจะตามไปช่วยกันค่ะไองาน Facebook เนี่ยมันทำคนเดียวไม่ได้ค่ะมันต้องทำกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะแต่ว่าเราก็ช่วยเท่าที่เรามีเวลาเราไม่ว่ากันค่ะเราไม่ว่ากันเท่าที่มีเวลาถ้าไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรเรา ก็ลงสิ่งที่สำคัญที่สุดของ Facebook นี่คือการสม่ำเสมอ นะคะไอ้เรื่องอย่างอื่นนะไม่ค่อยสำคัญนะคะเพราะถ้าเราสม่ำเสมอเนี่ย Facebook จะมี วิดีโอสำหรับไว้รันโฆษณาไปเรื่อยๆค่ะนะคะเห็นไหมเนี่ย ลูกคริสตัลมันส่งแสงเนี่ยเห็นไหมฮะส่งแสงเนี่ยแสงสายรุ้งเข้ามาในบ้านเป็นความโชคดีนะคะ เนี่ยค่ะก็บอกให้ฟังว่าถ้าลงคลิปแบบนี้นะคะ อย่างคุณสายอะไรนะใจกลางจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวกดอีกครั้ง คุณปรีชาอาจทอง เชิญคุณปรีชาอาจทองอยากจะเข้ามาไหมคะ ลองดูนะ ลองดูดิมาลองมาเล่นกันค่ะ จะช่วยสอนให้ นี่เขาเรียกการ collaboration ถ้าเรามีเพื่อนที่ collaboration นะฮะอ้าวเขา decline no problem ค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ คุณอาจอง decline ได้ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ ถ้าเรามี collaboration เนี่ย อันไอฟีเจอร์นี้ยังไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่ คือนะคะอย่างคุณอาจองค์เนี่ย นามสกุลนะจำได้แต่นามสกุล เดี๋ยวดูแป๊บคุณปรียาอาจทอง โทษที ปรียาอาจทองคุณแม่สโนไหนลองเชิญแม่สโนนะคะ คุณปรียาอาจทอง ไม่เป็นไรค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ เห็นไหมเขา decline ค่ะ ลองกดนะคะเฮีย จะเชิญเฮียอีกทีหนึ่งค่ะ นะ ถ้าเฮีย decline ก็ได้ไม่เป็นไร คืออย่างนี้ค่ะ ไอ้ collaboration เนี่ย อย่างสมมตินะคะเวลามันจะสนุกอะ่ะ คืออย่างนี้ เวลาเฮียทำเพลงของเฮียถูกไหมถ้าเรา collaboration กันเนี่ยเฮียกับหนูเนี่ยเฮียอภิชาติพี่อภิชาติเนี่ยนะคะ เรียกพี่อภิชาติกันแล้วนะจุ๋มเรียกเฮียเรียกพี่เรียกอ้ายเนี่ยนะคือเหมาะสำหรับคนจีนคนอีสานคนภาคกลาง <laughs> เอากันทุกภาค คืออย่างนี้ค่ะ คือเวลาเรา collaborate กันเนี่ย คลิปของพี่อภิชาติก็จะมาขึ้นที่หน้าเฟซของจุ๋ม คลิปของจุ๋มก็จะไปขึ้นที่หน้าเฟซเฮีย แล้วเพื่อนคือก็รวมพลังกันอะเข้าใจไหมฮะคือจุ๋มช่องจุ๋มเนี่ยไม่ทำเพลงถูกไหมจุ๋มแชร์มา แชร์ของเฮียมา นะ เพลงของเฮียก็ขึ้นโอ้เพื่อนของจุ๋มก็สนุกสนานเฮฮาก็เต้นกันดึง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 แต่เฮียได้คลิกนะฮะเฮียได้คลิกเฮียได้เงิน ยิ่งคนคลิกของเฮียมากเท่าไหร่เฮียก็ได้เงินมากเท่านั้น จุ๋มไม่ได้นะ แต่ทีนี้ถ้าจุ๋มเอาเรา collaborate กันเนี่ย เราร่วมไม้ร่วมมือกันเนี่ยถ้าไอคลิปของจุ๋มเนี่ยก็จะไปขึ้นที่ช่องของเฮีย แล้วคนเขาคลิกเท่าไหร่นะจุ๋มก็ได้เงินเท่านั้น เข้าใจไหมคะ ก็ช่วยกันอะสองฝ่ายก็แล้วแต่นะคะ ก็เรียกว่าเฮียจำนวนคนดูของเฮียกับจำนวนคนดูของจุ๋มก็ใกล้เคียงกันนะคะ มันก็จะดีขึ้นทั้งสองฝ่าย เดี๋ยวมีคนมาอีกคนหนึ่งไหนดูซิลองเชิญค่ะ โอ้แม่สโนตาหวานไม่เป็นไรค่ะ คืออย่างนี้นะคะ มันก็เขาเรียกมันดีด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็เอาไว้รับรู้นะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยถ้าคนหนึ่งเขาทำกันไปแล้ว แล้วมันบูมกันมากๆ เงินได้เพิ่มกันทั้งสองฝ่าย มันก็แจ๋วอะถูกไหมฮะเมื่อสมัยก่อน10 ปีที่แล้วนะจุ๋มเคยทำอันเนี้ย กับช่องสีแดงนะคะเชิญเพื่อนมาทำสองคนคุยกันนะคะ นะคะใช้ซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งคุยกันสองคนคุยกัน จะคุยเรื่องอะไรก็ได้ คุยกันเรื่องสัพเพเหระ คุยกันเรื่องทำเงินในโซเชียลมีเดียอะไรก็ได้นะ คุยอะไรก็ได้กันที่สนุกสนุกอย่างพี่อภิชาติก็อาจจะมาเข้ามาคุยกันเรื่องเพลงกับจุ๋มอะไรเงี้ย จุ๋มก็อาจจะรู้น้อยอะไรเงี้ยแต่พี่ก็โอ้โหมาหลายรูปแบบอะไรเงี้ย ก็มาแสดงตัวตนมาให้คนเขาเห็นว่าเราเป็นคนยังไง คุยกันสนุกสนานนะคะ อ๋อดีใจค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณพี่อภิชาตินะคะ ที่ให้กำลังใจจุ๋มตอนที่ มรสุมเข้า <laughs> แล้วเราไปใครอยากรู้มรสุมอะไร ติดตามตอนต่อไปนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณมากค่ะทั้งสองท่านนะคะ ที่กรุณามาช่วยมองด้วยสองลูกตาก็เป็นหกลูกตา ยินดีมากเลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ แล้วก็ใครไม่เข้าใจก็กดเข้าไปฟังเข้าไปดูแชร์ไว้นะคะ เก็บไว้ดู แล้วเงินคุณจะเข้ากระเป๋าคุณขณะที่คุณนอนหลับ นอนหลับ ก็ได้เงินหมื่น เงินตอนตื่นก็ได้เงินแสน มองท้องฟ้าแหงนหน้าก็ได้เงินล้านนะคะ หลับก็ได้เงิน เนี่ยความจริงเกิดขึ้นแล้วค่ะ ผู้มีบุญนะคะทำบุญสุนทานไปเถอะสาธุการกับคนอื่นที่เขาทำความดีนะคะ บุญ เกิดขึ้นแล้วมากมายมหาศาลค่ะบ๊ายบายค่ะ จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายแบบนางงามจักรวาลนะคะ <laughs> แต่คนนี้นางงามจักรยานค่ะ